สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครที่กำลังหลงคุณนะคะ จนโงหัวไม่ขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่นะคะทรายมีกิจกรรมดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ แจกแพ็กเกจดูดวงส่วนตัวฟรีหลายรางวัลเลยนะคะ มีทั้งแบบโทรแล้วก็แบบพิมพ์นะคะ เพื่อนๆสามารถไปร่วมกิจกรรมได้ที่หน้าเพจ Nymph Magician มนนางไม้นะคะ หมดเขตวันที่ 6 มีนาคมทรายจะไลฟ์สดนะคะ วันที่ 6 มีนาคมเพื่อจับฉลากผู้โชคดีที่จะได้ดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้กล่อง description นะคะ ไปทำตามกติกาที่หน้าเพจได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ เรื่องราวหลักนะคะ ไพ่ The Romance Angel เรื่องราวหลัก สถานการณ์นะคะ นี้เรียกร้องให้คุณมีศรัทธานะคะ trust เกี่ยวกับความศรัทธาในรักนะคะ ความรักที่ยิ่งใหญ่มี คุณค่าแก่การก้าวนำทางของคุณไป คุณจะต้องศรัทธาในความรักนะคะ เพราะว่าความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย จะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมถุน คนที่หลงงมงายกับคุณเนี่ย เขาน่าจะมีความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยให้คุณ มาดูที่พลังงานของ ไพ่ทาโร่นะคะ เขาคนนี้เป็นใคร เขาคนนี้คือใคร สี่ดาบ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุลมราศีเมถุนตุลหรือว่ากุมนะคะ เหมือนช่วงนี้เขาเหนื่อยๆเนาะ เหมือนเขาเหนื่อยกับอะไรสักอย่างThe Moon เหนื่อย เครียดด้วย เหนื่อยแล้วก็เครียดกุ้มใจ อยากจะพัก นะคะ อยากจะพักคิดอะไรเงียบๆคนเดียวนะคะ เพื่อหาทางออก อัศวินเจ้าชายถือเหรียญ แต่เขาก็ยังมองนะ ว่ามันยังมีหนทางมีทางออก เขายังมีกำลังใจอยู่ กำลังใจนั้นอาจจะเป็นคุณนะคะ เขายังมองว่ายังมีกำลังใจ10 เหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่ฐานะทางการเงินดีด้วยนะ ฐานะทางการเงินของครอบครัวเนี่ยค่อนข้างดี มองว่าคนคนนี้น่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ อายุน้อยกว่าคุณ 6เหรียญ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินเขาอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเครียดกลุ้มใจเรื่องอะไร The Chariot คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจนะคะ หรือทำงานที่ต้องเกี่ยวกับการใช้กำลัง ความแข็งแรงของร่างกายก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่จะต้องเดินทางบ่อย จะต้องเดินทางบ่อย ทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางบ่อยหรือว่าอยู่ไกลกับคุณก็ได้ อยู่ไกลกับคุณก็ได้ The Strength เขาเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะ ทางร่างกายและจิตใจ เป็นคนที่ชอบควบคุมสถานการณ์ ไม่ชอบถูกควบคุม มาดูที่พลังงานของ ความรู้สึก <laughs> กล้องสั่นโทษทีมือไปโดนค่ะ ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณเลย สองถ้วยขึ้นมาเลยค่ะ ความรัก ความรัก เขารู้สึกรัก นะคะ เขารู้สึกรัก เขารู้สึกว่าคุณคือ หนึ่งเหรียญ คุณคือของขวัญ มีหน้าล่ะ แสงสว่างของเขาก็คือคุณด้วย คุณคือของขวัญที่ เริ่มต้นในการเข้ามาในชีวิตเขานะคะ คุณคือของขวัญอันนั้นนะคะ คุณคือของขวัญอันนั้น หนึ่งถ้วย คุณคือของขวัญ ที่วิเศษสำหรับเขานะคะ บางคนอาจจะได้เริ่มเจอคนคนนี้แล้วก็ได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เนาะ โดยที่คุณไม่รู้ตัว โดยที่คุณไม่รู้ตัว Judgment Judgment เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วแหละว่าจะรักคุณ 9เหรียญ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เพียบพร้อมสำหรับเขา คุณคือคนที่สวยหรือคุณคือคนที่หล่อ คุณคือคนที่มีฐานะเท่าเทียมกับเขา นะคะ นอกจากความรักแล้ว พระราชินีถือเหรียญ บางครั้ง นะคะ เขาก็น้อยใจคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนขี้น้อยใจด้วยนะ บางทีคุณทำอะไรไม่รู้ตัวหรอก แต่เขาก็น้อยใจนะคะ The Chariot เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณ ก็อย่างที่บอกค่ะ คุณคือคนที่คู่ควรกับเขาในเมื่อเขาเป็นคนแข็งแกร่ง คุณก็ เป็นคนที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน นะคะ เป็นคนที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกันกับเขา เดี๋ยวเรามาดูที่พลังงาน นะคะ เหตุผล หยิบไพ่ผิด มาดูที่เหตุผลนะคะ เหตุผลที่ทำไมเขาถึงไม่สามารถงงหัวจากคุณได้เลย 5เหรียญ โอเค 5เหรียญ 6เหรียญ ที่แรก5เหรียญขึ้นมา เอ๊ะ อะไร มีความเอ๊ะนะคะ พอ6เหรียญขึ้นมานะคะ เขารู้สึกแบบ คือถ้าคุณไม่ได้อยู่เคียงข้างเขาอ่ะ เขารู้สึกเหมือนแบบเขาจะเป็นจะตาย เขาแบบเนี่ยเหนื่อย เขาจะหาทางออกไม่ได้ เขาจะ เศร้า เขาจะเหมือนจิตตกมากนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่เหมือน เป็นอีกคนนึงเนาะที่เข้ามาเยียวยาช่วยเหลือจิตใจเขา เขามองว่าคุณเนี่ยนะคะ 6ดาบเป็นคนที่พาชีวิตเขาไปเจอแต่สิ่งดีๆ เป็นคนที่พายเรือนะคะ พาเขาไปเจอสิ่งดีๆ และที่สำคัญ The Lover ขึ้นมาตอกย้ำความรักลึกซึ้งที่เขามีต่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Sun คุณคือความสดใสนะคะ ในชีวิตของเขาเลย The Sun The Lover นี่น่าเขาถึงไม่สามารถงงหัวจากคุณได้นะคะ The Chariot คือความเข้มแข็ง ในขณะที่คุณอ่อนโยนแต่คุณมีความเข้มแข็งอยู่ในตัว มีความสดใสนะคะ คือเหมือนมองแล้วเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าคุณสดใสเนาะ คนภายนอกจะคิดว่าคุณสดใส เป็นคนที่น่าจะอ่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างแข็งมากนะ คุณแข็งทางด้านจิตใจมากนะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาชอบ 10ถ้วย มันชัดเจน มันชัดเจนเลยว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะ ร่วมทางนะ คุณคือคนที่เขามองว่า ทำให้เกิดความอบอุ่นในชีวิตของเขาได้ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาไม่สามารถที่จะงงหัวจากคุณได้เลยนะคะ การทำนายของชาวราศีเมถุนก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ นี่ก็จะเป็นแค่การเปิดไพ่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆเหมือนฟังนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ อย่านำไปตัดสินเรื่องราวความสัมพันธ์ใดๆในชีวิต ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้ หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ